ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่น้องๆสงสัยกันเลยนะครับวันนี้พี่จะมาอธิบายในส่วนชุดฟรีๆนะครับสำหรับชุดฟรีของFree Fire ที่ collab กับวง BTS นั่นเองนะครับสรุปได้ฟรี 1 ตัวหรือว่า7 ตัวนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่มาสรุปให้ฟังนะครับผมพี่มีข้อมูลมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพี่มาสรุปให้ฟังนะครับผมนะก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมนี้กันก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed แล้วก็ลงมาข้างล่างอันที่3ครับผมก็คือ Overview นะครับ BTS นะครับทับ1นั่นเองนะครับก็จะเป็นปฏิทินนะครับควงศิลปินฟินไอเทมฟรีนะครับ Free Fire X กับวง BTS นั่นเองนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมเลยนะครับก็คือ หลังอัปเดต patch นะครับหลังอัปเดต patch ใหม่กิจกรรมก็มาทันทีเลยนะครับ ในส่วนกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของ กล่องศพมีรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังตานะครับประจำกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมีกล่อง skin ปืนนะครับนี่มีหลากหลาย skin ปืนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่น้องๆยังงงกันอยู่ก็คือเป็นชุดตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะมี 7 ชุดด้วยกันนะครับ7ชุดนี้แหละที่น้องสงสัยกันว่าพี่มันได้ชุดเดียวหรือเปล่าเนอะหรือว่าได้ทั้ง 7 ชุดนั่นเองนะครับก็คือพี่ไปหาข้อมูลจาก IG มาแล้วนะครับผมก็คือได้รูปนี้มานะครับข้อมูลจาก IG เนี่ยก็คือ ในส่วนกิจกรรมวันที่ 25 พร้อมกันเลยเห็นไหมนะครับก็คือเขาให้หาโทเค็นตรงนี้นะครับผมเนี่ยโทเค็น BTS เนี่ยนะครับเอามาแลกในส่วนชุดฟรีๆนะครับหมายความว่านะครับยังไงก็ต้องได้ 7 ชุดแน่นอนนะครับผมหรือว่าถ้ายังไม่ชัวร์จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะรอถามทีมงานให้หรือว่าส่งดาวไปถาม GM ให้แล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยได้ทั้ง 7 ชุดหรือเปล่าหรือได้ชุดเดียวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่หาข้อมูลมาเนี่ยก็คือได้ทั้งหมดทั้ง 7 ชุดเลยเพราะว่ามันหาโทเค็นมาแลกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตามที่พี่รีวิวของฟรีมาเนี่ยถ้ากิจกรรมเข้ามาในแบบแผนที่ปฏิทินแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือจะของฟรีทั้งหมดเลยย้ำว่าจะได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับในปฏิทินแบบนี้นะครับตามที่พี่เคยรีวิวมานะครับผมถ้า ไม่ตรงยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรออัปเดตทีนึงแต่ว่าตอนนี้ 80% อ่ะพี่ให้ 80% เลยว่าได้ทุกตัวนะครับเพราะว่าพี่ไปดูข้อมูลจากรูปเมื่อกี้มาแล้วเนี่ยจากรูปเนี้ยนะครับจากข้อมูลใน IG มาเนี่ยนะครับก็คือนะครับผมให้เอาโทเค็นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยในตามเมาส์พี่เนี่ยมาแลกในส่วนชุดนะครับผมชุดทั้ง 7 เนี่ย นะครับให้พี่เดาก็คือ ต้องได้ 7 ชุดแหละอะต้องได้ 7 ชุดนะต้องรอดูนะครับต้องรอดูแต่พี่ขอเดาไว้ที่ 80% แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าพี่ส่งดาวไปถาม GM แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยละกันนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของชุดฟรีนะครับทั้ง 7 ชุดของวง BTS นั่นเองนะครับทีเนี้ยกิจกรรมวันที่ 26 คืออะไรเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะครับสร้าง moment ใน Free Fire นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับที่จะลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนะครับเป็นกล่องยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับก็คือพี่เก็บกล่องไว้อยู่นะครับในส่วนกล่องตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องเพชร 19,999 เพชรนั่นเองนะครับผมในแบบนี้เห็นปะนะครับอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ BTS นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเก่านะสควอตบีที่ผ่านมานั่นแหละนะแต่ว่าพี่เหลือเก็บไว้นะครับอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ครับผมในกล่องมันจะมีให้ลุ้นเพชร 19,999 เพชรนะครับ rate drop อยู่ที่ 1% โอ้โห แล้วก็ rate drop แถบสีฟ้าเนี่ยพวกโทเค็นแบบเนี้ย 99% โอ้โหต้องดวงดีขนาดไหนวะเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องเพชรที่อัปเดตเข้ามาในส่วนวันที่26 นะครับ26 มีนาคมนะครับพร้อมกับตั๋ว Diamond Royale นะครับ13 ใบนะครับแล้วก็ปีการ์ดทองนะครับ 2,500 เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ สำหรับวันที่ 2 เมษายนนะครับก็จะมีตั๋วมีอาหารคู่หู 3 อันนะครับมีตั๋วอันนี้อีกตั๋วโก้นะครับแล้วก็กล่อง skin ปืนซองเขียวนะครับโอ้โหโคตรสุดนะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะครับ3กล่องเป็น skin ปืนนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับบอกเลยว่าโคตรสวย damage โคตรดีนะครับสำหรับลูกซองกระบอกนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยละกันนะครับจะอยู่ในส่วนทางด้านของนี้นะครับนี่เห็นไหมค่า stat ก็คือ damage บวก1นะครับความเร็ว reload บวก2นะครับความเร็วเคลื่อนที่-1นั่นเองนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนี่สวยๆเลยนะครับสำหรับลูกซองเขียวนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็รอกันได้เลยวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ 2นะครับ2เมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับส่วนวันที่ 4 เมษายนนะครับถึงวันที่ 15เนี่ยก็คือภารกิจรายวันนะครับพิชิตฝันไอดอลนั่นเองนะครับ login ครบ 7 วันกับ BTS ก็คือรับ skin รถรับ skin มอไซค์ชุดฟรีเสื้อตัวนี้ใส่สามารถใส่ทั้งหญิงและชายได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น skin ระเบิดหรือเปล่านะครับนี่ BTS นะครับแล้วก็วันที่ 6 เมษายนนะครับผม150 นาทีรับฟรี skin คู่หูนะเป็น skin คู่หูพลังใบเลยนะครับผม แล้วก็วันที่ 8 เมษายนนะครับคว้า Booyah ไปกับบางทันนะครับผมก็คือมีตั๋วเลยนะครับตั๋วฟรีๆ3อย่างเลยนะครับมีตั๋ว Diamond Royale ตั๋วโกตั๋วอีโวนั่นเองนะครับทีนี้ข้ามมาวันที่ 9 นะครับผม 9 เมษายน login Finishing Board นั่นเองก็จะเป็น airboard ฟรีๆวันเดียวเท่านั้นนะครับพร้อมกับ BTS ท้าเล่น ใส่สุดนะครับก็คือวันที่ 9 อีกอันนึงก็จะเป็นกิจกรรมรับกระเป๋าฟรีๆนั่นเองนะครับเอฟเฟกเป็นไฟนะครับในส่วนกระเป๋านี้นะครับพี่รีวิวให้ดูแล้วในช่องนะครับใครที่ดูอยู่ก็จะรู้นะครับผมสำหรับ เอฟเฟกต์กระเป๋าตัวนี้นะครับผมเอาประมาณนี้แหละครับกิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะมาก่อน กิจกรรมสงกรานต์นะครับสงกรานต์น่าจะต่อจากกิจกรรมนี้แหละพี่ว่านะเพราะว่ามันหมดกิจกรรมช่วงวันที่15เห็นไหมนะครับน่าจะต่อเป็นวันสงกรานต์เนาะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire X กับ BTS นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนั่นเองนะครับส่วนใครที่ ยังไม่ได้มาจัดกิจกรรมนี้นะครับนี่นะครับผมเป็นกิจกรรมแพ็คนะครับเพชรสุดคุ้มนะครับเหลืออีก5วันเท่านั้นนะครับยิ่งเรามีเพชรน้อยเนี่ยนะครับยิ่งมี0เพชร1เพชรไม่เกิน50เพชรเนี่ยเราจะได้ส่วนลด 80% เลยนะครับผมเราจะสามารถซื้อเพชร520เพชรเนี่ยในราคา39บาทโคตรถูกนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเพชรเยอะแบบพี่เนี่ย นะครับผมก็คือจะได้ส่วนลด 20% นะครับจะสามารถซื้อเพชร520เพชรเนี่ยในราคา150 บาทนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้ใกล้หมดแล้วนะครับรีบมาจัดกันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมอื่นเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่า มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมในส่วนกิจกรรมใหม่ก็จะมีในส่วนนี้ ชุดพี่ตูนนะครับพี่ลืมรีวิวเลยนะครับกิจกรรมนี้พี่หมดไปโอ้โห 2-3 พันเพชรเลยนะครับบอกเลยว่าออกโคตรยากนะครับผมชุดนะออกโคตรยากนะครับดูดินะครับเนี่ยชุดนะครับผมให้มันเปิดประวัติยังไงอ๋อนี่ไงเห็นปะเนี่ย โอ้โหได้ซ้ำอย่างบ่อยกระเป๋าอะได้ซ้ำอย่างบ่อยนะครับเนี่ยเพชรก็พี่ออกอย่างยากนะ999เพชรอะออกอย่างยากส่วนมากออกเป็น99เพชรนะครับแต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะมันหมดเยอะนะครับใครหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยสำหรับกิจกรรมนะครับผมวงล้อมหัศจรรย์นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของชุดนะครับผม Free Fire X กับวง BTS นั่นเองนะครับผมบทสรุปจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เดา 80% เลยนะครับยังไงก็ได้ฟรีทุกตัวนั่นเองนะครับหาข้อมูลมาจาก IG แล้วนะครับผมก็หาข้อมูลมายืนยันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ